มารถรับชมพระอาทิตย์ตกดินได้ที่บริเวณหน้าเต็นท์เราเลยครับ เราจะทำมาม่าเผ็ดนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊บปั๊บนะครับ จาก Nature Trip Channel EP นี้ครับปั๊บพาเพื่อนๆมาแคมปิ้งที่อุทยานแห่งชาติเขาหลัก สถานที่แคมปิ้งสัมผัสธรรมชาติวิวทะเลอีกรูปแบบหนึ่งของจังหวัดพังงา ตอนนี้ปั๊บก็กางเต็นท์ที่ปั๊บจะใช้นอนในค่ำคืนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวของเนี่ยปั๊บขนมาได้ไม่เยอะเนื่องจากจุดจอดรถกับจุดกางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างห่างกันมากระยะทางเนี่ยค่อนข้างไกลใครที่จะมาแคมปิ้งที่นี่คุณอาจจะต้องเลือกของที่จำเป็นเท่านั้นนะครับขนน่ะเหนื่อยมากแล้วก็จุดกางเต็นท์เนี่ยกับบริเวณทะเลเนี่ยใกล้กันมากนะครับแล้วเราสามารถรับชมพระอาทิตย์ตกดินได้ที่บริเวณหน้าเต็นท์เราเลยครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักลมพัดเย็นสบายมากนะครับแล้วก็บริเวณทะเลด้านหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นน้ำได้ในส่วนของลานกางเต็นท์เนี่ยจะมีห้องน้ำเล็กๆ1ห้องเป็นห้องน้ำรวมเนี่ย ให้บริการแต่ในส่วนของพื้นที่อาบน้ำเนี่ยจะมีฝักบัวสำหรับล้างตัวให้กับคนที่เล่นทะเลอาบน้ำไม่มีประตูปิดกั้นนะครับเป็นสาธารณะเลยเป็นจุดล้างตัวสำหรับคนที่เล่นทะเลถ้าเกิดเรามากางเต็นท์เนี่ยเราอยากที่จะอาบน้ำล้างตัวจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเดินไปที่บริเวณที่จอดรถนะครับเพื่อที่จะไปอาบน้ำ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่เห็นพระอาทิตย์เนื่องจากพระอาทิตย์ตกใต้เมฆแต่ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเรายังมีที่นี่นะครับเขามีร้านอาหารบริการข้างในอุทยานนะครับซึ่งปิดค่อนข้างดึกเวลาปิดเนี่ยไม่แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันที่ร้านอาหารครับของอุทยาน เขาหลัก ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งลมหมดแล้วนะครับตอนแรกที่มาเนี่ยตอนที่กางเต็นท์เนี่ยลมแรงมากแต่พอตอนดึกเนี่ยลมหายตอนนี้ร้อนมากต้องมีพัดลมช่วยเดี๋ยวปั๊บคิดว่าเดี๋ยวปั๊บจะเข้านอนแล้วนะครับและเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ร่มรื่นนะครับไม่มีแสงแดดส่องแต่ไม่มีลมเลยนะครับจริงๆเนี่ยลมเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนเนี่ยถ้าปั๊บไม่ได้พัดลมช่วยนะนอนไม่หลับแน่นอนใครที่ต้องการมาที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะครับนอกจากคุณจะได้กางเต็นท์แล้วเนี่ยเขายังมีบ้านพักนะครับคอยให้บริการอยู่ที่ด้านบนด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากกางเต็นท์นะคุณสามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับให้เขาเนี่ยจัดหาบ้านพักให้ได้นะครับเดี๋ยวเช้านี้ครับเราจะไปทำอาหารเช้าทานกัน มื้อเช้าวันนี้นะครับเราจะทำอันนี้กินกันครับมาม่าเผ็ดนะครับเป็นอาหารสำเร็จรูปทางเลือกเพื่อสุขภาพ ก็คืออาหารสุขภาพนั่นแหละครับ เสร็จแล้วนะครับ อาหารเช้าแบบง่ายๆของเรา เดี๋ยวปั๊บจะเอาไปนั่งกินที่ริมทะเลนะครับ มื้อเช้าวันนี้เผ็ดมากจริงๆ น้ำหูน้ำตาปิ้นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปั๊บด้วยครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Nature Trip Channel ด้วย และเดี๋ยวทริปหน้าปั๊บจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งที่ไหน รอติดตามกันได้ที่ Nature Trip Channel ครับ